เดี๋ยวเวลา roleplay เป็นเด็กร้านเกมละพี่ออก BKB พี่ เชียโอเครอดละอุ้ยผมแอบดูด้วย
ถ้ามันเหลาแสดงว่าจบเกมแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยคนดูมันก็เห็นกระสุนด้วยน่ะ What the fuck
ก็ดีนะทำดีนะถือว่าแบบมันเห็น real time เลย
เออดูดิเดี๋ยวมาแอบดูได้เลยเราไปบอกคนข้างๆ <laughs> เขาที่อะไร <laughs> มาถือว่าเกมเมื่อกี้ไม่นับเรียกว่านับใหม่อะน้องราวหนึ่งมา
ได้อะไรบ้าง
อืม
อืม อื
โอ้
ม
โอ้โห
โอ้โหดูอยู่พี่ดิ
โอ้ยล็อกอย่างเดียวอ่ะ
โอ้ย
อุ้ย
กระสุนบักสี่ชื่อสอง
เชียร์สุดดีมีแค่สองเหรอ
มา อุ้ยมั่นใจเลยวะ
เชีย
มา
ดอกแรกไม่น่าออก
ผมรับ ผมรับปึ๊บ โอ้
อืม
เพื่อความมั่นใจพี่
อ้าว
<laughs>
เฮ้ย
โอ้
หลอกเอ้ย
ชีเว่ชีเว่
แล้วกูก็มั่นใจว่าดอกนี้ไม่ออก เพราะว่าหลักการแล้ว
ปึ๊บ
ปัง
มัน70
70
เรียบร้อย 70
นั่นไงเราดีไม่ออกเออ
เอียโอกาสเฮียอะไรวะโดนตัวเองชิบหายแล้ว
โอเค ปึ๊บ ไป ยังไง เอ้ย
โอกาสไม่มีจริง
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มา
เชียเอ้ย50 50
โอ้ ยเรียบร้
โอ
50 50
อ้ย
50 50
แต่ยาดูมันเยอะนะน่ะ
เสียอะไรสองขวดเองไม่ใช่
เชี่ย ไม่เป็นไรกูเติมเลือดกัน <laughs> ยิงเองเติมเอง
ในจริงยิงผมดิในจริงยิงผมดิ
ไม่เป็นไรน้อง
อีฉลาดนักนะมึง
เอ้ยเอาหลอกเฉย
จาก็
ลูกลูกจริงหมดยังอะพี่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แล้ว
เอ้ย
เนี่ยราวสองแล้วมา
พี่นม เนี่ยพี่นมเป็นอิสระแล้ว
โอ้ยเอาวะ
อื้อหืออื้อหืออีกแล้ว
โ
อืม
อื้อหืออีกแล้ว
อ้โห
เว้ยเอาเว้ยเอ้
โอ้
<laughs>
ย
กระสุนชีวิต
โอ้
โอ
สามปะบักห้าเชื่อกูไหมดอกเนี้ยไม่น่ามาหรอก
อุ้ย้
มึงจะซ้ำต่อซ้ำรอยได้ยังไงมึงจะซ้ำรอยได้ยังไง
ไปยังหลับ นี่ไงหลับพอดี
จะซ้ำรอยได้ยัง
ไอ้เหี้ยรอย
เออ
ไงมันจะซ้ำรอยได้ยังไ
สองรอบเลยไอ้เห
เอี้
ง
ย
อหลับไปดีหลับไปดี หลอกห้าอ่ะตอนนี้
กูซ้ำรอยเลยอ่ะโอ้โห
กูยังไงก็คงไม่ออกต่อกันหรอกไอ้เชี่ย โอเคกูว่านัดนี้ก็ไม่
จริงจริงจริงสามหรือเปล่าเมื่อกี้
ก็เข้าที่ตัวพี่ไงเมื่อกี้น้องเห็นปะล่ะ
แล้ว สองสองสี่
หน้าใสเลยอ่ะหน้าใสหน้าไร้สิวอะเมื่อกี้
สองสี่
นี่ไงแล้วกูว่านัดเนี้ย
สอง
มี
โอ้
สาม
ผู้ความชัวร์ไอ้เหี้ยดูก่อน
มาร์กในกระบอกบอกพี่หน่อยน้องสีอะไร
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไอ้สีในกระบอกบอกมาแล้วเออ
เนี่ย
เอ้ย50 50แล้วเด้อ
จริง
มา
โนโนเชื่อกูเชื่อกู
กูเลยเชื่อมั่นไงว่ารอบเนี้ย
นันนี้ก็ไม่มี
โอ้โห
เชื่อกูดินันนี้ก็ไม่มี
ไม่ส่องด้วยเหรอ โอ้ ก็โดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
อันนี้ก็ไม่มี แกก
โอ้โ
โอ้
นี่ไงไม่มี
ห
ไม่มีไม่มีเลยไม่มีไม่ดีไม่มีไม่ดี
ยัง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 
โอ้โห ยังจะล็อกกูอีกไอ้เหี้ย กูตายแน่เลยว่ะ
ไม่อันนี้ลองอันนี้ลอง
อุ้ย
แพง
เออแบงอ่ะเอ็นนึงอ่ะเนี่ย
ฝากด้วยพี่นม
50 50
จริง
ฝากด้วยฝากด้วย
ละ
อันนี้จริงอันนี้จริง
พี่ เนี่ยแค่เหล่าพี่โอ้ โอ้
อุ้ย
เอ้ย
อุ้ยเอ้า
อืมหักหลัง
นี่หาละ
กูไม่เกี่ยวนะอย่ายิงอัว
หักหลังผมเหรอ
นี่หาละ
เลย อย่ายิงอัวเลยอย่ายิงอัวเลย
เออ อ้วขอโทษลืออย่าทำอ้ว
<laughs> อืม
อ้าว
เออ
แพง
เฮ้ยหนูเกมนี้มันขบวนการ5 สีได้ป่าวะน้อง
ได้เวลาแล้วพี่ ต้องปรับจอมาไลท์ที่เลือดเยอะ
เราปรับจอมันร้ายกันวะ จอมันร้ายมันเลือดเยอะดูกันจอมันเบอร์
โคตรบ้า
ๆจริงไม่ชอบเลยเยอะ
พี่พูดอะไรพี่พูดอะไรพี่ดูด้วยจอมานมีอะไรอยู่มีต้องสามอันเลยนะ
มีอะไรวะ เฮ้ยก่อนที่เขาจะให้เขาใช้เราต้องล็อกเขาก่อนเลยดิ
ๆจริงพี่
ไปเปล่า
ใจ
จัดไปดิพี่
เดี๋ยวขอดื่มก่อนขอดื่มก่อนเดี๋ยวกูไม่ได้ดื่ม
เอาเลยพี่
ก็เพิ่มชีวิตก่อนแล้วก็ปรับจอมันไปเลยน้อง
เออ
นี่ เพื่อความชัวร์ดูก่อนเลย
โอ้ย
โอ้โห กระสุนนี้
มีมี
นี่ถ้าหันมาอย่างนี้ยังไม่มีน้อง
<chuckles> มี
ถ้าดูแล้วยิงตัวเองตายนี่กูจะหา
<chuckles>
โอ้โหนี่เอาชัวร์เลยนะเนี่ย
เขาเรียกว่าเคลียร์ของของมันเยอะ
เนี่ยเอาร้อยอ่ะ คือไม่ไหวละ
เฮ้ย แม่งพี่กล้วยแม่งตาถลนกูมองกระสุนไม่เห็นไอ้เหี้ย <chuckles>
นี่แหละข้อดีของการมีตาน้อง
โอเคคนเหลา
แต่มึงรู้ไหม
เริ่มมองเข้าไปในลูก
ถ้าโจรอยู่กับโจรอ่ะมันไม่เคยสมหวังหรอกน้องชาย
เอาไอ้หน้าเหี้ย
ไง <chuckles>
ข้าพเจ้าโดนหลอกลวงข้าพเจ้าโดนหลอกลวงข้าโดนกลลวง
ถ้าโจรอยู่กับโจรมันไม่มีเรื่องดีหรอกไอ้น้อง ดื่มไปอ่ะไม่ช่วยแล้ว
เย้ มึงทำก
เรียบร้อูย
เรียบร้อยโจรฆ่ากันเองแล้วตอนเนี้ยโอ้
เออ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  <chuckles>
มึงทำกูใช่ไหม
เฮียแล้ว
ได้
ไม่มี
ดวงกูแน่ไอ้เหี้ย
ความสนุกมันเพิ่งจะเริ่มไปน้อง
เฮ้ยโจรผัด
เออกลัวหมดหน้าตักเนี่ยเอาดิ
<chuckles>
กลัวหมดหน้าตักเนี่ยเอ
โอ้
เออ
อ
ยเสียงอย่างเงี้ยบอกนะว่าโอเค
มันได้เวลาแล้วพี่ชายมันถึงเวลาแล้วพี่ไอ้จ้า
โอ้
อืม
เรียบร้อยเลย
โดนไป อีเวอีเวอีเว อยู่มีไม่เดินเข้าไปอ่ะ
เปล่ากูยังเก้าอี้อยู่มีเองอะมาลาวหนึ่งข่าวทูพีได้ยังไงเดี๋ยวได้รู้แน่เวลาต้อนรับพีเฟส เฮ้ยไอ้เหี้ยกู
<laughs> มันแหวงมันแหวงมันแหวง
เออแบงเลยเนี่ยแบงของ
เฉยเลยเฮีย
หน้ากูขาวเลยอีเหี้ยต้อนรับพีเฟสไม่ต้อนรับกูเลยกระสุนนี้น่าจะแบงว่ะกูมั่นใจ
เออ น่าจะแบงค์วะชื่อหาไม่หานี่
โอเคออกเกมกันเลยดีกว่านะครับทุกค
นี่ไงแบง โอเคน่าจะไม่ได้ถ่ายแล้วออกเกม
น เลิกเล่นเลย <laughs>
ออกเลย